คุณผู้ชายบ้านไหนที่ชอบช่องซิปในกระเป๋าสตางค์ช่องซิปคือแบบนี้ค่ะ ช่องซิปแบบยาวๆ1เส้นเอาไว้ซ่อนธนบัตรนะคะ เอารุ่นนี้เลย 9068 ค่ะ 990 บาทค่ะคุณพี่ 9068 นะคะ 990 บาทสำหรับงานหนังชามหัวตัวนี้ ราคาป้ายของเขาค่ะจะอยู่ที่ 1,180 บาทเนาะ1180 คุณพี่นะคะ เวลาคุณพี่ซื้อไปจะได้ไปทั้งแบบนี้เลยนะคะ จะมีป้ายบริษัทด้านล่าง มีป้ายบาร์โค้ด มีการ์ดนะคะ การันตีแบบนี้ แล้วก็มีกล่องมีถุงผ้าให้สำหรับงานกระเป๋าสตางค์นะคะ คุณพี่สามารถซื้อไปเป็นของขวัญให้คุณพ่อบ้านได้เลยสำหรับตัวนี้ค่ะ รหัส 9068 ตัวนี้ 2 ช่องค่ะ 2 ชั้นนะคะ 1 ซิปซ่อนนะคะ ตัวนี้คือ 2 พนัง ซิปอีก 1 ชั้น คุณพี่ใบเนี้ยคือคุ้มมาก เป็นรุ่นที่ขายดีสุดๆ ช่องเยอะ 1 2 3 4 4 การ์ดค่ะ 5 6 7 8 ค่ะ 9 ค่ะ 10 ค่ะ คุณพี่ใส่การ์ดได้ 10 ใบ แต่ช่องธนบัตรคือฟังก์ชันเยอะมาก รุ่นเมื่อกี้นี้ รุ่นเมื่อกี้นี้คือใส่การ์ดได้ 15 ใบเนาะ อันนี้ตามความแบบการใช้งานความถนัดในการใช้งานของคุณผู้ชายที่บ้านเลย 990 บาทเท่ากันทั้งหมดเลยนะคะ รหัส 9068 นะคะ 9068 ใครจะแคปรูปเอาไว้แบบนี้ได้เลย 3 สีพร้อมส่งค่ะ ดำตาลแล้วก็แทนนะคะ 990 บาทเนาะ ดำตาลแทนรหัส 9068 ค่ะคุณพี่